จะได้ไปเที่ยวกับมามีแล้วอะไรเงี้ย ก็คึกคักขึ้นมานิดนึง ขี้เก๊กขี้เก๊กจริงๆเป็นคนขี้เก๊ก เหมือน เราว่านะทุกคนพอเหมือนเขาอะ ไม่มีทุกคนคอย support เขาเป็นหมื่นคนอะไรเงี้ย เขาก็จะ ยิงยิงเก๊กๆกับเราเหมือนเขินอะ ไม่คุยหนักไม่คุยหนัก เขาเหมือนว่า เรามีความรู้สึกว่า ดีเขาแบบว่าพอมีเพื่อนอยู่เป็นหมื่นคนแล้วเหมือนแบบใจฟูอะกล้าพูดกล้าร่าเริงอะไรเงี้ยพอคุยกับเราสองคนดูเหมือนแบบทำตัวขรึมๆเหมือนอยากเป็นพ่อบ้านสายขรึม จริงๆเดี๋ยววันหลังจะอัดวิดีโอแกล้งอัดวิดีโอไว้ พ่อบ้านสายขรึมกลัวเรา กลัวมัมไม่อยู่ในโอวาท อย่างเงี้ย กลัวไม่อยู่ในโอวาทต้องทำตัวขรึมๆไว้ก่อนไปก็ได้ เดี๋ยวพาไปเองแหละไม่ต้องถามอะไรเงี้ย ไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนมาดนิ่งมาดนิ่งกลัวเราไม่เกรงใจไงกลัวเราไม่เกรงใจไง อยู่สองคนอ้าวมีคนหาเรื่องคุยอะไรอยู่สองคนตอนไหนก็เวลาโทรคุยกันสองคนไงลูก คนเราก็คุยกันก็ต้องไปคุยสองคนบ้างใช่ไหมคะ อ้าวเมื่อคืนก็มีคุยสองคนแต่วันนี้ เราอ่ะครูต่อรักอ่ะโทรไปหาเขาครั้งแรกเลย แล้วเด็กๆคิดดูว่ามันเหมือนแบบ มันเหมือนแบบคือเราอ่ะคอกันจนแบบชินมากอ่ะกับการโทรแล้วเห็นหน้าจนชินมาก แล้วมันเหมือนวันนี้เป็นการโทรคุยแบบ ตัดสินใจโทรแบบไม่คอวิดีโออ่ะ คือไม่คอวิดีโอคือเป็นคอเฉยๆเหมือนโทรศัพท์บ้านอ่ะ เหมือนกลับไปสมัยเด็กๆเลยอ่ะแล้วได้ยินเสียงพี่วีแบบ มันแบบ ฟินแบบฟินมากเลยใจสั่นแบบใจสั่นตุ๊บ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 เลยอ่ะคือแบบเฮ้ย แล้วแบบเราก็พูดว่า วันนี้งานเสร็จแล้ววันนี้งานเสร็จวันนี้สอนเสร็จตั้งแต่5 โมงเย็นตั้งแต่สอนกลุ่มปิดเสร็จอ่ะ วันนี้งานเสร็จตั้งแต่5 โมงเย็น เขาก็อ๋องานเสร็จแล้วเหรองั้นเดี๋ยวว่างแล้วโทรหา คำพูดคำจาดูเป็นผู้ใหญ่มากคือแบบคำพูดคำจาดูเป็นผู้ใหญ่มาก ดูแบบดูแมนอ่ะดูแบบ ฉันมีผู้ชายไม่โทรคุยแบบนี้แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย กรี๊ดมากทุกคนกรี๊ดมากแต่ขอโทษนะ moment นั้นให้มัมเถอะให้มัมคนเดียว คือแบบ feel มันเท่อะ feel มันเหมือนว่า feel มันเหมือนแบบ งานยุ่งอยู่ทำงานแต่เขาก็บอกหมดนะ ตื่นอาบน้ำกินบอกทุกอย่างใน3-4คำอะตื่นกินข้าวทำงานออกไปโรงพยาบาลทำงานไม่ล่ำไหลพูดไม่เยอะ อะไรเงี้ยแล้วก็คือเหมือนแบบเฮ้ยกำลังทำงานอยู่นะโอเคนะแบบ คู่ต่อรักชอบ feel นี้นะชอบ feel แบบ ไม่คุยเยอะทำงานอยู่มันเท่อะคนทำงานอยู่มันเท่นึกออกปะมันมีความเท่ในตัวมันนะแล้วเราก็แบบอุ๊ยทำงานอยู่อุตส่าห์รับสายเราอะไรเงี้ยเราก็แบบ อุ๊ยยุ่งอยู่ยุ่งอยู่ทำงานยุ่งยุ่งอยู่ แล้วก็วางสายแล้วก็ใจเต้นมากพูดเลยใจเต้นมากเพราะว่าน่าจะทำอะไรอย่างเงี้ย น่าจะ นานมากแล้วอ่ะน่าจะนานมากแล้วที่ไม่ได้ทำอะไรแบบเนี้ย เพราะว่ายุคสมัยนี้ส่วนมากมันไลน์ก่อน ถ้าสมมติว่า มีคนเข้ามาจีบเราสักคนก่อนหน้านี้ ใกล้สุดก็ปีที่แล้วเนี่ยก็ต้องไลน์ตึ้งตั้งตึ้งตั้งอาจจะเป็น feel ไลน์เด้ง ไลน์เด้ง message มาไลน์เด้งอาจคิดหวานหวานเนาะแต่อันนี้คือแบบ พี่วีเขาพูดไปแล้วว่าขอโทรเลยมีอะไรขอโทรเลยเพราะว่า ลำบากมากในการจะจับโทรศัพท์มาส่งสติกเกอร์สักตัวหนึ่งอะไรเงี้ย ทุกคนฟังทันไหม ไม่เอาอ่ะก็อยากพูด ดีก็ไม่ต้องพูดดีก็ไม่ต้องพูด
เดี๋ยว เขาบอกว่าไมค์พี่วีพังเหรอไมค์พี่ไม่ได้พังครับ <laughs> ให้เขาใช้10 นาทีของเขาให้คุ้มค่าทุกคนเราก็ฟังไปเรื่อย
อ่ะทุกคนทุกคนทุกคนเราห้ามเกินเที่ยงคืนนะวันนี้ห้ามเกินเด็ดขาดโอเคไหม
ๆอ่ะ <laughs> มันเกินเที่ยงคืนละ มันเกินเที่ยงคืนละ
<laughs>
เมื่อกี้ยังบอก10 นาทีอยู่เลย
อ่ะให้วางไหมล่ะให้วางไหมล่ะ10 นาทีก็ต้องประมาณนั้นแหละประมาณเกือบเที่ยงคืน
อ๋อเที่ยงคืน10 นาทีเนาะ ตอนนี้ก็
เที่ยงคืนเที่ยงคืน เที่ยงคืนตอนไม่เกินห้ามเกินเที่ยงคืน
อ๋อห้ามเกินเที่ยงคืนโอเคโอเค
แต่หนูว่า ดีไปแบบโรงพยาบาลมันด้วยแหละดิงเอาจริงนะน่ากินพาราดักไว้เลยอ่ะมันเป็นอะไรก็ได้นะเพราะมันเป็นมันมีแต่เชื้อโรคอ่ะ กินไหม
อืมไม่
กินยา
เป็นไรมันไม่ได้ ขนาดนั้นหรอกคือตรงที่สถานที่ตรวจเขาก็ค่อนข้างที่จะ โปร่งโล่งไม่ได้แบบมีสถานที่คนอึดอัดคนก็ไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสถานที่แบบ เหมือนกับสร้างไว้อีกที่หนึ่งแล้วทีเนี้ยเราไปเฉพาะเป็นที่ตรวจโดยเฉพาะแล้วทีเนี้ยเวลาตรวจเขาก็ มีรถกอล์ฟ พาไปแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย อืม
นี่ลองเล่าแบบว่า ตรวจยังไงมั่งให้เขาฟังสิ ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะขอบคุณนะคะ วันนี้ทางนู้นกี่คนอ่ะวันนี้ดึกแล้วไม่เยอะหรอก
8,000
เด็กๆเบบีทั้งหลายเบบีทั้งหลายเบบีต้องนอนนะลูก นี่ อ่ะ จะเล่าเรื่องอะไรก่อน นี่มีเรื่องจะเล่า เรื่องอะไรก่อน แล้วเรื่องตรวจเลือดก่อน ท้องไหมสรุปไปตรวจมาท้องหรือเปล่าท้องหรือยังจ้องตากัน4 วันเนี่ยท้องหรือยัง
ขอบคุณสร้อยคอด้วยนะครับขอบคุณสร้อยคอที่ส่งให้พี่วีนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่ส่งมาด้วยนะครับอะไรเล่าได้ยัง
เขาส่งให้เป็นสินสอด ไว้เอามาขอ ว่าเอาไว้ขอเมียน่ะรู้ไหม จะมีไหมเมีย
ต้องไปถามพ่อก่อนว่า จะเอาเยอะไหม
พ่อเขาไม่เอาแล้วพ่อเขาขอแบบ กับข้าวแซ่บๆก็พอตอนนี้ขออาหารแซ่บๆคือตอนนี้พ่อเขาแบบ เขาหน่อยมากที่เขากินอะไรก็ไม่อร่อย
อืม
นั่นแหละ อ่ะพี่วีเล่าเรื่องตรวจเลือด
เขาไปตรวจก็ไปแป๊บเดียวแล้วก็ไปเขาก็ไปนั่งกรอกประวัติแป๊บหนึ่ง ก็เขาก็เรียกเข้าไปประมาณ5 นาทีก็เรียกเข้าไปแล้วก็ไปเจาะ แล้วก็เอา ไอ้ที่ แหย่จมูก แหย่เข้าไปลึกมากแสบมาก
ใช่ใช่ใช่มันจะลึกจนเหมือนถึงคอ
แสบมาก
ที่คุณต่อเขาตรวจแล้วแต่
อืม
ลึกจนเกิดถึงคออ่ะใช่ไหมมันดัง ลงไปข้างล่างเลยอ่ะ
อืม
ใช่ไหม ใช่
ใช่
คือเหมือนแบบแล้วเหมือนเขารู้ด้วยนะว่ามันถึงจุดที่อะและเขาถึงเอาออกอ่ะ แปลกไหม คือแปลกไหมเหมือนหมอเขารู้ว่าแบบมันแล้วอ่ะเออแล้วเขาถึงเอาออกอะไรเงี้ยดีๆ รู้ได้ไงวะ
ก็ดีก็ดี
หมอผู้หญิงหมอผู้ชายเนี่ย
หมอผู้หญิง
โดนตัวหรือเปล่าเขารู้จักแน่ๆเลยเนี่ยโดนตัวหรือเปล่า เนี่ยเป็นคนอย่างเงี้ยไปให้เขาอย่างเงี้ย
ก็ รู้จักอยู่ เขารู้จักอยู่รู้จักอยู่
เขาขอจับหรือเปล่าจับมือหรือเปล่าเขาจับแขนหรือเปล่า เจาะเลือดพับแขนเสื้อด้วยใช่ไหม
ใช่
นอกใจมัมตลอด
<chuckles> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคน คือหมอพับแขนเสื้อขึ้นเพื่อหมอพับแขนเสื้อขึ้นเพื่อจะเจาะเลือดกูนอกใจทุกคนทุกคน
ไปเลยนะ ไปเลยนะ ไปเลย ไปมีไปมาไปเลยไปหาหมอเลย
เดี๋ยววันหลัง ที่หลังเดี๋ยวกูบอกหมอเจาะทะลุแขนเสื้อเข้าไปเลยไม่ต้องถลกขึ้นไม่ต้องมึงคำหาเอาเส้นเลือดอ่ะ
มันต้องมีคนมองดีแน่เลยอ่ะเพราะว่าวันนี้แต่งตัวน่ารัก ชอบกางเกงโทนน้ำตาลเสื้อเชิ้ตขาว เด็กๆเบบีทุกคน คือ รู้สึกไหมว่าผู้ชายใส่เสื้อเชิ้ตขาวแล้วดูดีเนี่ยต้องเป็นผู้ชายที่ดีอ่ะแบบว่า ผู้ชายใส่เชิ้ตขาวอ่ะแพ้ผู้ชายใส่เชิ้ตขาวไหม ไหนแม้นมาซิว่าแพ้ผู้ชายใส่เชิ้ตขาวไหม นี่ พูดถึงเชิ้ตขาวน้องออยเป็นกุลสตรีให้สร้อยเพชรมาเลยเพราะว่า น่าจะดีดดิ้นอยู่เหมือนกันน่าจะมีความดีดดิ้นกับผู้ชายใส่เชิ้ตขาวอยู่เหมือนกัน
มันไม่ใส่ก็ได้ไว้กูถอด
ชอบไหมคะลูก
ถอดออกก่อน
หยุด อุ้ย ดีเชื่อไหมว่ากำลังจะพูดว่าอย่าปลดกระดุมนะถ้าเกิดว่าผู้ชายใส่เชิ้ตขาวแล้วกำลังปลดกระดุมนี่คือแบบน้ำเดินอะน้ำเดินอะ
ถอดออกก่อน
ตอนนี้ท้องหัวใจไม่เต้นแรงแล้วน้ำกูเดินแทนละ เนี่ยดีเขาบอกว่าเนี่ยใช่แพ้ลุคแพ้ลุค daddy แบบแพ้ลุคแบบแพ้ลุคแบบ daddy อ่ะแต่ว่า
อืม
ลุคแบบเชิ้ตขาวเชิ้ตขาวเนี่ยผู้ชายถ้าใครฟังอยู่เชิ้ตขาวสู้ตายนะผู้หญิงชอบหมด อะไรประมาณเนี้ย
จริงเหรอ
จริงเนี่ยเขาปลดกระดุมด้วยเขาปลดกระดุมด้วยมีใครตายมั่งในไลฟ์มีใครตายมั่งพูด ปลดอย่าปลดกระดุม
ใส่ก่อน
อย่าปลดกระดุม
ใส่ก่อนใส่ก่อน ใส่แล้วใส่แล้ว
ปลดพั่มปลดเพื่อ ยืดขาวใช่ ใช่ไหมเสื้อขาวคอวีคือแบบเห็นไม่ได้เห็นไม่ได้แต่ว่าต่อไปครูต่อของน้ำเดินไม่ได้ทั่วๆไปแล้วล่ะ คงต้อง เดินอยู่แถวบ้านสิงห์อะน้ำต้องเดินอยู่แถวบ้านสิงห์แล้วล่ะ ดีแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาแบบนั่นเลยนะถ้าเกิดจะให้แบบดีเลยนะถ้าดีแบบว่า อ้วนกว่านี้อีกนิดนึงอะ จะแบบ แต่ก็ไม่ดีนะเพราะว่าอาจจะทำให้มัมแบบว่า ห่วงมากกว่านี้ห่วงมากอะไรเงี้ยแต่พูดเลยว่าถ้ามีอกอีกนิดนึงนี่คือ ไปทำงานบาร์โฮสได้เลยอ่ะคือจริงๆจริงๆ จะ
เออ
เนี่ยไปหาหมอมาหมอเป็นพยาบาลเป็นผู้หญิง เขาถลกแขนเสื้อด้วย แล้วแน่นอนว่าให้เบอร์โทรศัพท์เขาด้วยที่อยู่ด้วยแน่นอนชัวร์ ใจง่ายเราอ่ะ
ก็เขาขอเขาขอไง
มันต้องแน่นอนอยู่แล้ว เป็นคนอย่างนี้ ไม่เคยรักษาน้ำใจกัน ครูต่อรักจะคิดยังไงผู้ชายไปเนี่ยทำอะไรไปมั่งวันนี้ไม่ไหวนะเบอร์ก็ให้ที่อยู่ก็ให้ ชื่อก็ให้ให้ชื่อจริงด้วยนามสกุลด้วยจะให้เขาเปลี่ยนนามสกุลตามมาเลยไง เฮ้ย นี่นามสกุล มีนามสกุลอะไร มีนามสกุลไหม เร็ว เร็ว
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ่ะอันนี้เปลี่ยนนามสกุลตามหนูเลย เทียนน้อย เทียนน้อย ใช้แล้วเทียนเหลือนิดเดียวนะ
เทียนใหญ่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวไปเป็นเทียนใหญ่แล้วอะ
เทียนน้อยอย่าไปกลัวดีถ้ามันไม่ ได้เป็นอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปกลัว
เป็นยังไง
ไม่เทียนน้อยไง
ก็
อ๋อนี่ไงมีคนบอกนามสกุลมาแล้วมีคนตอบบอกนามสกุลมาแล้ว
ไม่เทียนน้อยไม่ได้ หยุด เดี๋ยวจะใช้เดี๋ยวค่อยบอก
โอ้ยเดี๋ยวมันจะไม่เด็กๆคะห้ามไปเล่นนะเพราะเดี๋ยวมันจะไม่ขลังไม่ขลัง เข้ากันนะ เดี๋ยวจะเล่านี้ให้ฟัง วันนี้ มีคนที่เป็นนักร้องด้วยกันตอนสมัยสาวๆอยู่นครสวรรค์เป็นพี่ผู้หญิงแล้วเขาก็มีผัวมีครอบครัวไปแล้ว แล้วเขาก็อยู่กับเราในช่วงยุคที่แบบ ดีนึกออกใช่ไหมว่าในช่วงยุคที่เป็นนักร้องแล้วมีคนจีบเยอะๆแล้วก็เป็นแบบ ในช่วงวัยรุ่นน่ะนึกออกปะใช่ไหม แล้วเราก็
อืม
เด็กๆ FC จิ้นน่ะเราไม่ว่าเลยนะแบบมาข้างมาแบบ มา insight เราอะแบบเรื่องเนี้ยเรื่องว่าชอบจังเลยเนี่ยไม่ได้แต่พี่คนนี้รู้จักตัวตนเราจริงๆเมื่อตอนอายุแบบ20 25 26แบบ อยู่ในช่วงการง่ายๆพูดเลยนะอยู่ในช่วง EP 2ของครูต่อรักอะ EP 2ของครูต่อรักคือเป็นช่วงที่จะแต่งงาน ก็คืออายุ25 26เขารู้จัก EP 2ครูต่อรักด้วย แต่วันนี้ inbox เข้ามาว่า EP 2ครูต่อรักคือแบบแฟนคนที่2วันนี้ เขา inbox มาหาครูต่อรักว่าจิ้นมากดูคู่พี่วีกับคู่ครูต่อรักแบบจนผัวด่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เฮ้ย มันมีอย่างนั้นเลยเหรอวะขนาดคนที่เคยเห็นเรา อยู่กับคนอื่นนะนึกออกปะเมื่อ ตอนนู้นร้องเพลงด้วยกันก็คือตอนนู้นเลยอะ24มันก็15ปีแล้วอะ เขาก็ต้องติดตาภาพเก่าเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม แต่ว่าเขาชอบภาพนี้มากคือแบบ แสดงว่าภาพนี้ชัดมากแล้วทุกคนที่ inbox เข้ามาก็จะ พูดแต่ว่าพี่วีน่ารัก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 อยู่นั่นน่ะนี่ตอนนี้อาจจะฟังอยู่เพราะว่าลูกเขาก็ต้องยังเล็กอยู่หลับๆตื่นๆก็จะมีคำเดียวพี่วีน่ารักพี่แก พี่วีน่ารักใจฟูไหมต่อแบบคือแบบเราจะต้องมีความสุขมาก ขนาดไหนวะคนที่มาถามเรายังคำถามยังมีความสุขขนาดนี้นึกออกปะ คือตอบอย่างอื่นไม่ได้แล้วอะ ตอนที่พี่วีลงว่า อะไรวะ วันนี้ลงอะไรไปบ้างอะ ลงจีบแบบโลกติดต่ออะไรนั่นน่ะแคนดี้ลากแก่นไลน์เขามาถามว่า ใจฟูไหมมึง ผมแบบ บอกใจเฉยๆแล้วมึง อย่างอื่นฟูละฟิตมากเลยตอนเนี้ย ไม่แต่ว่า เอาเดี๋ยวนะทุกคนแต่แคนดี้ถามมาคำถามน่ารักแบบใจฟูไหมมึงอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าพี่วีแบบทุกคนทางฝั่งต่อรักอะที่เป็นเพื่อนเจ้าสาวทั้งหมด ก็จะแบบว่าพี่วีน่ารัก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 อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ ทางเราแพ้เขาหมดแล้วอะ เหลือพ่อนะคะเนี่ยพ่อแพ้อีกคนแย่เลย
เดี๋ยวต้องไปเอาใจหน่อยละ
ไม่รู้ ไม่ เดี๋ยวค่อย18 บวกนิดนึงค่ะเพราะว่าเห็นว่ามันดึกแล้วก็เลยแบบว่า แอบบวกนิดนึงอะไรเงี้ยโตๆกันแล้วนะลูกเนาะครูต่อรักก็โตแล้วอันไหนที่คิดว่ามันบวกมากๆก็ ผ่านปล่อยผ่านค่ะลูกค้า มันมีบวกกว่านี้อีกนะครูต้นรักครูต้นรักสอนเปียโนที่เล่นเพลงมากกว่ารักเมื่อเช้านี้ ครูต้นรักสอนที่แบบทุกคนบอกว่าสวยหวานมากครูต้นรักเมื่อเช้านี้เขาไลฟ์ กับหนูเพราะตอนนี้หนูมีกฎว่าหนูจะไลฟ์ TikTok ตอนบ่ายโมงตรงคนเดียวทุกวันเพราะว่ามันจะมีเรื่องการสอนร้องเพลงอะค่ะมันจะมีแบบปิดกลุ่มปิดอยู่แล้วคราวนี้มันกลุ่มปิดที่หนูสอนให้ฟรีอยู่อะ เขาตอนบ่ายโมงหนูจะไล่ตอนใครที่อยากเรียนเข้าไปในกลุ่มปิดนะคะมันก็เลยจะแบบคุยเรื่องร้องเพลงคุยเรื่องสอนร้องเพลงแบบให้ทุกคนฟังแล้วค่อยใครอยากเรียนจริงๆค่อยเข้าไปในกลุ่มปิดอ่าฮะมันก็เลยต้องมาไลฟ์ตอนบ่ายโมงจะได้แบบมีอะไรทำด้วยนะคะแล้วอันนี้พี่สาวที่สวยแบบเขาบอกว่า เขาชินกับกูพี่วีอะเวลาพูดแล้ว ติ้วที่มีเอฟเฟกต์อะนึกออกปะ ที่มีเอฟเฟกต์อะเขาเลยบอกว่าแก เวลาทำอะไรกันอะเขาจะมีเอฟเฟกต์ตามนี้ไปตลอดทั้งชีวิตหรือเปล่า พี่น้องนอนคุยกันก็ มองนะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่พี่วีโทรมาแล้วก็เลยนอนก็เลยตัดสินใจนอนฟังไลฟ์ดีแป๊บหนึ่งแบบว่า นอนฟังไลฟ์ดีแป๊บหนึ่งให้ดีแบบนินทามาแล้วดีก็ติ๊งตองติ้งตองเสียงเอฟเฟกต์ก็มาพี่ตุ่นก็เนี่ย พี่ต้นรักก็แบบเนี่ยฉันชินแล้วนะแกฉันชินเสียงนี้แล้วนะ ถามเขาหน่อยนะว่าเวลาต้องมีอะไรกันน่ะ จะต้องเอฟเฟกต์ต้องตามไปด้วยไหมทุกที่
ไม่ต้องไม่ต้อง
นี่คือสิ่งที่ผู้หญิงคุยกันนะคะนี่คือสิ่งที่ผู้หญิงคุยกัน
พอแล้ว
<laughs> ไม่ไหวแล้วนะ movie นี้ไม่ไหวแล้ว อ่ะก็อย่างน้อยดีก็บอกว่าเหนื่อยดีก็ได้หัวเราะใช่ไหมล่ะ
อืม ไม่หัวเราะ